มาที่เรื่องของนักร้องหนุ่มคนนี้บ้างดีกว่านะ ถือว่าประเดิมเบญจเพสเลยนะ
ค่ะ
อืม
สำหรับคุณGunNapatChannelนะครับหลังจากที่ไปเล่นฟุตบอล
ครับ
ค่ะ
อืม
ปรากฏว่าบาดเจ็บครับ เอ็นข้อเท้าฉีกฮะ
อืม
แล้วก็ต้องไปหาคุณหมอนะครับ มาใส่เฝือกแบบภาพนี้นะฮะเจ้า
ครับ
ค่ะ
ตัวก็ยังคงต้องทำตามคำแนะนำของแพทย์อย่างเคร่งครัด คาดว่าจะหายเป็นปกติเนี่ยใช้เวลาประมาณเดือนครึ่งครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
ซึ่งตอนนี้นะคะ นอกจากจะมีคุณพ่อคุณแม่คอยดูแลอย่างใกล้ชิดแล้ว GunNapatChannelเนี่ยก็ยังมีแฟนคลับ
ครับ ครับ
ที่คอยเป็นห่วงเป็นใยด้วย
ครับ
แล้วก็รวมไปถึงเพื่อนสนิทอย่างสาวทิสา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทิสานี่เป็นเพื่อนสนิทเหรอ
เพื่อนสนิท
เพื่อนสนิท
เอาไม่ได้เป็นแฟนกันเหรอ
เขาสนิท
อ๋ออ๋อเป็นเพื่อนสนิท ค่ะคุณผู้ชมคะซึ่งสาวทิสาเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็จะคอยถามไถ่อาการบาดเจ็บตามประสาเพื่อนสนิทกันด้วย
ครับ
ยังไงคะการไปฟังเสียงของGunNapatChannelกันค่ะ
สา ตอนนี้ก็กลับมาคุยกัน คือจริงๆเราก็ไม่ได้ มีห่างไปช่วงหนึ่งแต่ว่าตอนนี้ก็ก็คุยกันแต่ว่า ก็นานๆช่วงหลังๆนี่ก็ไม่ได้คุยบ่อยเหมือนกันครับเขารู้อาการก็เป็นห่วงก็ถามเอ่ออาการขาตอนนี้ดีขึ้นครับนะครับหลายคนไม่ทราบอาการที่แท้จริงคือเอ่อไปเล่นฟุตบอลครับผมแล้วก็หลังจากซ้อมละครเวที แล้วก็เราก็ไปเล่นแล้วก็เกิดอุบัติเหตุนะครับเป็นข้อเท้าเอ็นข้อเท้าฉีกอ่าคือแรกๆเราก็รู้สึกว่ามันก็เป็นเป็นสิ่งที่ดีเป็นเพศที่ดี เพราะว่าเราก็มีงานเข้ามาเยอะ อันเนี้ยเพิ่งจะเป็นครั้งแรกที่เป็นหนัก
แหมคนสัมภาษณ์แน่นจริงๆ
ค่ะ
ฮะ
นะฮะ
นอกจากที่จะฟังGunNapatChannelแล้วดิฉันอดที่จะสนใจน้องนักข่าวที่เอากระดาษซับมันโปะจมูกไม่ได้
อ่ะ
อ่ะก็คือเรียกว่าตอนนี้เนี่ยอาการทางกาย
ครับ
ก็ยังเจ็บป่วยอยู่
ครับ อืม
อืม
แต่ทางใจดูจะดีนะคะ
เออดูมี
ไหม
อ๋อ
กำลังใจนะฮะ
เออเพราะว่าเออสดชื่นไงเพราะว่า
ครับ
กำลังใจจาก
ได้กำลังใจจากแฟนคลับ
จากแฟนคลับ
ใช่ก็เพิ่งได้รางวัล่มาด้วย
คุณพ่อคุณแม
เ
สีโพธิ์ดำ
ค่ะ แต่งานนี้แฟนคลับไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ
ออ
เพราะว่าหนุ่มGunNapatChannelเนี่ยจะเร่งดูแลตัวเองค่ะ ให้มีเรี่ยวมีแรงแล้วก็ตอนนี้เนี่ยไปซ้อมละครเวที ซึ่งหลาย ๆ คนติดตามรอดูเลยนะคะ นั่นคือละครเวทีเรื่องลมหายใจ
ครับ
The Musical
อ่
ครับ
นี่เปิดแสดงที่โรงละครเมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์เนี่ยนะคะเดือนสิงหาคมนี้แน่นอนค่ะ
า ครับ โอ้โหนักแสดงคับคั่งนะครับ
ใช่